ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเจมส์แซนเองนะครับก็วันนี้เกม One Punch Man The Strongest ครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวทางด้านของหน้ากากหวานนะครับซึ่งหน้ากากหวานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีร่างระดับ ssr เข้ามาแล้วนะครับนี่ก็รอบที่แล้วเนี่ยผมก็รีวิวร่าง ssr ไปแล้วนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเก่งเหมือนกันนะสำหรับยุงนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราก็มารีวิวทางด้านของหน้ากากหวานระดับ ssr นะครับซึ่งหน้ากากหวานเนี่ยก็ร่าง เอส อาร์ เนี่ยก็คือมันเป็นร่างที่เก่งอยู่แล้วนะซึ่งถ้าเป็นใน meta เก่าๆเนี่ยก็จะเน้นหน้ากากหวานกันด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เป็นทีมถึกนั่นแหละนะครับ meta ถึกแต่ว่านะครับหน้ากากหวานระดับ ssr เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับ meta ทีมถึกของประเทศไทยอย่างมากเลยครับเพราะว่า skill ของมันเนี่ย buff ทีมค่อนข้างจะดีแล้วก็ตัดกำลังศัตรูเนี่ยได้ด้วยนะครับก็ใครที่เป็นแฟนๆของหน้ากากหวานเนี่ยก็ดีใจได้เลยนะครับว่าร่างนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆเลยครับก็เตรียมงบประมาณไว้สุ่มกันได้เลยครับดองตั๋วกันได้เลยอ่ะมาดูหน้า skill แรกของหน้ากากหวานก่อนละกันครับ การโจมตีปกตินะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวครับด้วยพลังเวท หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองนะครับและเมื่อโจมตีเสร็จแล้วนะครับก็จะมีโอกาส คือมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับที่จะโจมตีเป้าหมายและทำให้ Max เอช พี เลือดของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีเลือดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ไหมคือมันจะทำให้เลือดของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบชิวๆเลยนะครับก็คือหายไปถึงสอง turn เลยนะแต่ว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยนะครับว่าถ้ามัน ulti ล่ะและ skill การโจมตีปกติของมันเนี่ยจะมีผลอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเราค่อยไปฟัง skill ต่อไปนะ อ่ะต่อมาครับทางด้านของ ulti นะครับ ulti เนี่ยก็จะใช้ damage ของเรานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาทำการ heal แก่เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ heal ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นเอฟเฟกต์ระหว่างแถวนะครับก็คือถ้าเราเอาไปไว้แถวหลังเนี่ยไอ้สองตัวหลังเนี่ยมันจะได้รับเอฟเฟกต์นี้นะครับก็คือเอฟเฟกต์การเพิ่มความเร็ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่านะครับถ้าไอ้แถวหลังที่มันยืนอยู่กับเราเนี่ยมันมีความเร็วเกินกว่านี้อยู่แล้วเนี่ยคือมันจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์นี้เนี่ยให้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าถ้าตัวไหนเนี่ยที่มันพลังน้อยกว่านี้เนี่ยก็คือมันจะรับเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับควรจะเอาหน้ากากหวานเนี่ยมายืนด้านหน้านะครับ ต่อไปครับทางด้านของ skill ติดตัวหรือว่า passive นะครับคือหน้ากากหวานเนี่ยเมื่อเริ่มถึง turn ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหน้ากากหวานมันจะได้รับโล่ buff พิเศษขึ้นมาครับก็คือโล่ต้านทาน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ถ้าหน้ากากหวานเนี่ยมันเร็วกว่าฝ่ายศัตรูที่โจมตีมานะครับมันจะได้รับการลดทอน damage ของฝ่ายตรงข้ามอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสูงสุดเนี่ยคือสามครั้งนะครับสามารถซับซ้อนได้เอ้ยซับซ้อนได้ ทับซ้อนได้อืม <laughs> และก็เมื่อโดนฝ่ายตรงข้ามโจมตีนะครับก็จะมีโอกาสไล่ล่าครับ คือโอกาสไล่ล่าเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสทั้งหมดในการต่อสู้ต่อหนึ่งครั้งเนี่ยคือสามครั้งนะครับแล้วก็โจมตีด้วยเป้าหมายด้วยพลังของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ก็คือสรุปง่ายๆครับ skill การโจมตีปกติเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่สามารถโจมตีได้เพราะว่ามันสามารถไล่ล่าได้นั่นเองนะครับก็คือมันไล่ล่าปุ๊บการโจมตีปกติเนี่ยก็จะทำงานทันทีครับก็คือมันจะตัดเลือดของฝ่ายตรงข้ามไปทันทีนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้นะตัดออกไปถึงสอง turn นะครับแต่ว่าในเกมวันพั้นแมนเนี่ยก็อยู่ประมาณสอง turn สาม turn นี่แหละนะครับเดี๋ยวก็จบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ อ่ะก็มาดูด้าน status ของหน้ากากหวานนะครับว่าความเร็วแล้วก็เรื่อง damage เรื่องเลือดเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะเรื่องทางด้านของ damage นะครับอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสองครับเลือดเนี่ยอยู่ สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยนะซึ่งไอ้เรื่อง skill ของมันเนี่ยคือเป็น skill ที่ยังไม่ได้อัพนะครับคือมันยังไม่ได้อัพนะถ้ามันอัพเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ทราบถึงเอ่อเลขของการอัพ skill มากกว่านี้แล้วนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย skill มันก็ประมาณนี้แหละนะครับคือคร่าวๆแล้วนะครับก็สามารถเตรียมงบประมาณไว้สุ่มได้แล้วนะครับก็เพราะว่าตัวของมันเนี่ยเก่งมากๆนะครับเป็นตัวละครตัวเดียวนะที่สามารถ buff ทีมได้ด้วย damage ของตัวเองนะครับน่าจะเป็นตัวเดียวในเกมละเก่งมากๆครับแล้วก็เป็นตัวที่สามารถตัด max เอช พี เลือดของฝ่ายตรงข้ามได้ครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีสำหรับการเจอทีมถึกอย่างเจอด้วงเงี้ยเนี่ยก็คือสามารถตัดออกไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบางลงนั่นเองครับประมาณนี้นะสำหรับหน้ากากหวานนะครับก็ถามว่าเป็นตัวละครที่น่าสุ่มไหมก็เป็นตัวละครที่น่าสุ่มนะครับน่าดองตัวดำไว้สุ่มมันมากนะเพราะว่ามันก็ยังไม่เข้าในเร็วๆนี้หรอกนะครับน่าสุ่มมากเลยนะก็แฟนหน้ากากหวานก็ดีใจได้เลยครับว่ามันเก่งขึ้นมาเยอะเยอะมากครับประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องราวของ skill ในวันนี้นะครับก็เป็นไงบ้างก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดปุ่มติดตามผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการเล่นอีกรหัสหนึ่งของผมแล้วนะจ๊ะอ่ะก็ลืมไปนะครับลืมโปรโมทเพจของตัวเองเลยนะครับซึ่งเพจของผมเนี่ยก็ขายรหัสของเกมวันพันแมนอยู่ด้วยนะครับก็ขายราคาหลักสิบถึงหลักร้อยนะครับก็ไม่เกินไปจากตรงนี้นะซึ่งว่าถ้าได้รหัสของพวกคิงหรือว่าซอมบี้แมนมาเนี่ยก็อาจจะราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงหลักพันก็ได้นะครับแต่ว่านานๆที่แหละนะครับจะมีคนมาโพสต์ขายนะแต่ว่าถ้าไม่มีรหัสแบบนั้นนะครับถ้าเป็นพวกอะตอมิกพวกอะไรที่มันเป็นเวลหกสิบ เจ็ดสิบเนี้ยก็ขายอยู่ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าหรือเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องที่อยากจะโปรโมทนะครับอ่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องที่สำหรับการสมัครสมาชิกนะครับก็ใครที่สมัครสมาชิกเนี่ยก็สามารถรับกระบองเด็กเนี่ยไปอยู่หลังชื่อได้นะครับและก็ รับสิทธิพิเศษในการส่งสติกเกอร์ของกระบองเหล็กแล้วก็ กาโร่ด้วยนะครับ อ่ะไปก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เล่นให้มันถึงแปดนาทีนะเฉยๆนะเพื่อรักษาระดับของวิดีโอของคลิปไว้นะครับให้มันเกินแปดนาทีขึ้นนะครับ นะจริงๆแล้วก็อยากได้ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ ไปเริ่มตีนะครับ <laughs> คือในช่วงท้ายของคลิปเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยการรีวิวของตัวละครเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรใช่ไหมก็คือพูดถึง skill ของตัวละครต่างๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่หลายคนเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครที่จะเข้าเซิร์ฟไทยในต่อๆไปนะครับเพราะว่าตัวหลายทีมที่หลายคนเนี่ยอาจขาดไปอาจจะขาดแต่ละอย่างขาดไม่เหมือนกันไงแล้วก็ลองมาเทียบ skill ดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนมันเก่งกว่ากันนะครับประมาณนี้นะครับแต่สำหรับเรื่องของหน้ากากหวานระดับ ssr เนี่ยผมมองดูแล้วนะว่ามันเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับเป็นตัวละครที่เก่งนะถึงว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวละครที่สร้าง damage มากมายอะไรแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถยื้อทีมเราให้อยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ ตัดทอนฝ่ายตรงข้ามได้ดีครับซึ่งมันควรจะมาอยู่แถวหน้าด้วยนะสำหรับหน้ากากหวานนะครับเพราะว่าได้รับโล่ซับ damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการ stack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นะก็ควรจะเอามายืนหน้าเพราะว่าแถวหน้าเนี่ย speed มันไม่เทียบเท่ากับแถวหลังอยู่แล้วนะครับก็มายืนแถวหน้าให้ speed เนี่ยมันกระจายแถวหน้าก็ดีกว่านะครับดีกว่าไปยืนแถวหลังเพราะว่าตัวหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของพวก damage ใช่ไหม นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเร็วทางด้านของ speed อยู่แล้วนะครับ เออส่วนเรื่องของทางด้านของแฟลชประกายแสงกับกาโร่นะครับก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะ เอ่อถ้าใครที่มีทางด้านของ Silver Fang อยู่แล้วเนี่ยก็ แนะนำนะครับเป็นกาโร่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มี Silver Fang เนี่ยถ้าเป็นแบบพวกสายฟรีนะก็แนะนำทางด้านของแฟลชประกายแสงนะครับเพราะว่ามันก็สามารถอัพดาวขึ้นได้ง่ายกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาความคิดผมนะ คือถ้า มีทางด้านของแฟลชประกายแสงเพียงตัวเดียวเนี่ยและไม่มีเศษของมันเนี่ยผมว่ามันก็ขึ้นยากอยู่ดีนะ